โบเจนใหม่ลดการดื้อโบให้เป็นศูนย์ลดการดื้อโบยังไงเดี๋ยววันนี้หมอมาเล่าให้ฟังครับโบเจนใหม่คืออะไรโดยปกติแล้วโบท็อกจะมีน้ำหนักประมาณเก้าร้อยกิโลดาลตันแต่ XEOMIN หนักแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลดาลตันซึ่งเป็นน้ำหนักของโบท็อกเพียวๆเลยครับแล้วทำไมโบท็อกเจ้าอื่นถึงหนักกว่าเพราะเจ็ดร้อยห้าสิบที่เหลือคือ accessory protein หรือโปรตีนที่เกาะมาครับตัวนี้แหละจะทำให้เราดื้อโบหรือทำให้โบมันไหลได้ครับแล้ววันนี้หมอจะมาบอกห้าข้อดีที่คุณต้องฉีด XEOMIN ครับข้อที่หนึ่งนะครับลดการผลิตน้ำมันบนผิวและทำให้รูขุมขนกระชับลงครับจะเห็นจากภาพได้ว่า A B C D C จะมีไขมันบนผิวหน้าที่น้อยที่สุดและมีรูขุมขนที่กระชับที่สุดครับหลังฉีดไปแล้วสี่สัปดาห์ครับข้อที่สอง XEOMIN สามารถกระตุ้นคอลลาเจนในผิวหนังได้ครับจากภาพจะเห็นว่าด้านขวาข้างที่ฉีด XEOMIN เนี่ยจะมีการย้อมสีติดคอลลาเจนที่เข้มกว่าด้านซ้ายครับข้อที่สามนะครับ XEOMIN สามารถลดการอักเสบลดการขยายตัวของ blood vessel ครับจากภาพนะครับจะเห็นว่าภาพก่อนฉีดเนี่ยคนไข้จะมีปัญหาหน้าแดงเป็นพิเศษเลยครับและหลังฉีดสองรอบไปทั่วๆหน้าเนี่ยจะทำให้การอักเสบการแดงเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนครับข้อที่สี่นะครับ XEOMIN สามารถลดการผลิตเหงื่อได้นะครับในปัญหาคนที่ออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกเยอะมากกว่าปกติทำให้มีกลิ่นตามมา XEOMIN ฉีดเข้าไปแล้วก็จะช่วยลดตรงนี้ได้ดีเช่นกันครับข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับ XEOMIN สามารถป้องกันการเกิดเม็ดสีจากแสง ยู วี บี ได้ครับจากรูปจะเห็นว่า A B C D จะเป็นการฉีด normal saline ฉีด XEOMIN เข้าไปเทียบสัดส่วนที่ต่างกันการฉีด XEOMIN เข้าไปอย่างถูกต้องเนี่ยจะสามารถลดการเกิดเม็ดสีจากแสง ยู วี บี ได้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ XEOMIN นะครับล็อกหน้าสวยให้เราแล้วยังมีอีกห้าข้อคุณประโยชน์ให้เราอีกด้วยนะครับแบบนี้ไม่ฉีดไม่ได้แล้วนะสำหรับใครอยากเข้ามาปรึกษาหมอทัศน์นะครับสามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยเรื่องความสวยไว้ใจหมอทรัสต์คลินิกครับบ๊ายบาย